อันนี้มูซังคิงนะปลูกที่ลานสกาสายพันธุ์ก็มาจาก มาเลเซีย
ครับ
ก็มันมีมูซังคิงกันก็มีสองสายพันธุ์
ครับ
ก็สายพันธุ์แป้น ตั้งนี้มันจะไม่ล้มแต่นั้นก็เป็นปลูกพื้นราบลูกขีดกับเขียวแต่มูซังคิงทองคำแล้วมาเลไม่ให้มาอันนี้ก็เอามาจากมาเลฝรั่งก็ไม่มาเอายอดให้มาอันนี้ครับก็ นี่ครับมูซังคิงก็คือคนไทยกินหมอนทองหำมสุกไอ้ข้างนอกแข็งนุ่มในแต่มูซังคิงนี่ก็จะกินแบบ คือสุกหล่นคือรสชาติของฝรั่งที่เขาเรียนก็จะกินแบบสุกหล่นหรือจีนคนจีนสุกหล่นเพราะรสชาติได้แต่อันนี้ก็ประมงจังหวัดอดีตประมงจังหวัดพี่ดำครับเนี่ยพี่ชายของคุณพรยชนี
ได้ครีมมี่ได้ครีมมี่
นี่ครับการกินก็กินแบบไวอะไร
อ่า
ฝรั่งก็สอนให้นะฝรั่งก็เรียนนะ
อ่า
นี่ครับในการกินทุเรียน คนไทยถึงกินคำเลย
เราต้องคำเล็ก
รสชาติ
เล็ก นะฮะเอาชิม
ปู
มูซันกินของแท้มูซัน
ต่อเชิญ
คิงลานสกา
กินของแท้
ๆไงนะ
ธรรมดามันลูกเล็กกว่านี้นะธรรมดาลูกเล็ก
เก็บไม้เก็บไม้
ไม่ไปก่อนเลย
ลูก
มูซันกินของแท
ไม่ต้องล้าง
เอาเสียใจด้วยหมดแล้วนะครับ
้ มีอีกนี่ค่ะนี่ค่ะมีก็อย่างนั้นยังมีอีกคูนึง
มีอีก
ยังปูใหญ่อย่างเยอะ
เนี่ยหยิบก่อน
เรากินมันเป็นพื้นบ้าน
ทุเรียนพื้นบ้านนะ
แต่ว่าถ้าแกกินโอชีลืมมูลคิงไปเลย
หัวทั่วไป
ออร์แกนิก อันนี้หมอนทอง
เอาแกนิกเอาแกนิก
อันนี้ก็ถ้าไป
ออร์แกนิก
มันเป็นไซส์ตกเที่ยวเป็นตกไซส์
ไม่
เดี๋ยวนี่ก่อนนี่
ได้ด้วย
อันนี้อร่อยนี่อร่อย
ไอ้ที่ก็ไม่กินก่อน
อ๋อ
พี่ดำผมถือให้มา
ชิมอะไร
อันนี้ครับ
อันนี้อร่อยนะอันนี้ชิม
อันนี้เทคนิคการกินนี่อร่อยชาวสวนจะชอบกินอย่างนี้
อร่อย
น้อยเพราะว่าจะเน้นส่งจีน เพราะธรรมดาผมจะทำให้เป็นให้เป็นครีมมี่คือจะไม่มีใยน้อยหมอนทองนะถ้าใส่น้ำหมักมันจะเป็นใยจะน้อยหมอนทองลังกา
เดี๋ยวเราเข้าตู้เย็นนะ เราแกะเข้าตู้เย็นนะเห็นบังคับเป็นแค่นี้
ก็ ทุเรียนถ้าทุเรียนสุกนะพี่ซื้อทุเรียนสุกนะพี่ก็ผมทำแช่แข็ง ผมซื้อกล่องพลาสติกเลยพลาสติกผมได้
อร่อยนี่เฉลี่ยตรงคนลูกนะกินน้ำไม่ธรรมดานะ
จะเข้มกว่านี้กันยาวทองคำปิ้นตั้งชื่อเอง
อันนี้ ด้วยอีกแล้ว
ปัญญาร้อย
เนี่ยผมมีแต่ผมเกลียดขายออนไลน์ผมขายออนไลน์
เอาเลยเอาเลย
เอาได้ยัง
โล 200
เอาชิมชิม
เอายัง
บาท
ชิมชิม
เอา
ผมขายออนไลน์โล200 บาทแต่หลังผมไม่เดี๋ยวต้นนี้นะอีกต้นหนึ่ง
ปัญญาร้อย
มันจะอร่อยหมอนทองพันธุ์ของเมืองนนท์
น้ำจะละเอียด
พอพันเมืองนนท์เหรอ
ไม่เหมือนกันนะพี่
ของผมมีต้นนู้นอร่อยต้นนู้นน่าเป็นสายพันธุ์
ก้านยาวจะอร่อย
เออเนื้อคนละอย่างกันนะครับ
ของ
เนื้อมันเป็นครีมมี่เลยอ่ะ
ทรงวาด พันธุ์ทรงวาด แต่มี
น้องที่ฉันนี่มันเป็นติดอะไรกลาง เป็นแค่แล้วที่เดียวนี่ก่อนโอเค ไปอีกนิดนึงไปอีกวันสัก5 โลก่อนตอนนี้มันเป็นป่าสวน นี่คือมันร้อนมันก็ไล่นะมันไม่ร้อนมันก็
ครับผม
เก็บน้ำไว้
เก็บน้ำไว้
แต่ว่ามีไร่
ไฟเดี๋ยวไม่ทำมันประมาณเราจำได้เอง
มันก็พอแล้วคือจะเราน้ำเราขึ้นมาในตุ้งเลยเก็บไว้
ลูกยาวๆ ก็เหมือนโอชีนะมันน้ำมันก็เป็นตระกูลเดียวกันเลย
อืมครับลูกกลมๆคล้ายๆกัน
แต่กันใช่เดี๋ยวโอชีมันลูกขั้วมันสั้น ตระกูลเดียวก้านยาวเนี่ย ง่ายๆคือเหมือนก้านยาวแต่ว่าก้านยาวมันจะก้านยาวก้านไอ้ขั้วปิมยาวอันนี้ก็ก้านสั้น ก็เป็นตระกูลพื้นบ้านเหมือนกันเนี่ยห้าแฉกอันนี้ก็ห้าแฉกเหมือนมูซังคิง
ไอ้อันนี้เป็นของมาเลใช่ไหมเดิมเนี่ย
ดั้งเดิมเนี่ยพามาจากมาเล
มาเล
มาเลเอายอดมา
อ่าคนไทยเรียกว่าทุเรียนหนามดำ
จากมาเล คนไทยเรียกว่าหนามดำคนจีนมาเลเรียกว่าโอชี
โอชีอ่า
แต่ฝรั่งก็เรียกว่า black tor
อ๋อเป็น
แต่มีของแขกมีชื่อนี้นะ ของแขกอินเดียนะจะมีชื่อเขา
อะไรนึงนี่โอชีมัดแต่
เป็นหมอนทองพี่โอชีไม่กี่ต้นเอง
หมอนทองนะหมอนทอง
โอชีมันมาอันนี้ปลูกนานนะ
เนี่ยโอชีมันลักษณะแบบเนื้อดิน
ผม ไม่ได้อัดปุ๋ยมันคนหนึ่งว่าผมปล่อยธรรมชาติผมคน
อ๋อ
ประหยัดปุ๋ยขี้เหนียวปุ๋ย
เป็นปีที่สอง
ที่สอง
เป็นปีที่สอง
ที่สอง ลูกน้อยเพราะว่าความสูงเนี่ยเทคนิคคือต้องให้สูงจาก สูงยิ่งดีนะผมว่านะสูงดีเพราะเมื่อก่อนจะเสียบยอดถ้าเสริมขาเสริมใกล้ๆทำให้ลูกทุเรียนคือปัญหาลูกท็อปเลยปัญหาหลักสุด
ยาฮอร์โมน
อะไร
ไปเถอะ
กับ อะไรมาช่วยเนื้อดีภูใหญ่ภูสวยนั่นแหละก็คือลักษณะเทคนิคของเขาปลูกกันก้านยาว พี่ดำประมงจังหวัดอดีตประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มาเยี่ยมที่สวนเบียร์ฟาร์มเดย์วันนี้ก็ได้กินหนามดำหรือเคยเรียกว่าคนไทยเรียกว่าหนามดำถ้าฝรั่งก็เรียกว่าปะทอถ้าจีนเรียกโอชีก็เป็นทุเรียนที่แพงที่สุดในโลก ถ้าเป็นไต้หวันหรือฮ่องกงก็โล 3,000 กว่าบาท ถ้าเป็นทุเรียนที่ว่า ต้องลอง วันก่อนผมให้กินหมอนทองให้แม่พี่สาวน้องและหลานกินหมอนทองแล้วก็ตามมูลกิงแล้วตบท้ายด้วยนี้
หมอนดำ
แล้วก็สุดท้าย ทุกคนบอกว่าถามดูผมไม่รู้อะไร เต็มมันร่อยจังเหรอ
แล้วก็หนามดำโอ้โห
มาจ้าแจกโอชีแล้วก็มีจุดดำๆอยู่เนี่ย
สีส้มสีส้ม
แล้วก็
โอชี
ปีนี้ธรรมดาโอ้
ตายแล้ว
อ่า
เอาเลย
เราต้องเรียกใหม่มัน
พี่ดำชิมก่อนเพื่อนเอาอย่างนี้พี่ดำ
เอาครับ
เอาอย่างนี้นะ
เดี๋ยวให้พี่ดำชิม
เดี๋ยวดมก่อนดมก่อน
กินแบบกินใบนะกินแบบกินใบ
ดมแล้ว
ดมก่อนดมก่อน
ก็
แบบ
ดมด้วยความ
small bite
กินไวเลยกินแบบ
หอมหมด
small bite
ของเทียนเลยนะ
กินเป็นยังไงมั่งกินหอมกิน
กัดได้ดูดเลยกัดดูดเลย อย่ากัดแบบเลยนะ เอาความตามความจริง อันนี้สุกเมื่อกี้เอง
มันเนื้อมันเนียนแล้วมันละมุนอ่ะมันหอมละมุนด้วยไม่หอม
กินไม่แรง
กินไม่แรงก็ มันละมุน
ลื มของไอ้นู้นด้วยพี่ลืมหมอนทองหมอนทอง
เอาชีเอากลับนั้นกลับไปหมอนทองหมอน
หมอนทองมันแหลมกว่า
แหลมกว่า
แหลมกว่าแล้วก็
ก้านยาวก้านยาว
ก้านยาวแต่กี้เรากินก้าน
เทียบกับก้านยาว
การไอ้นี่มันจะหวานแล้วก็มันกว่า
ยาว
อืม
ก้านยาว
อืมเข้มข้น
เนื้อมันจะเป็นครีมมี่กว่า
แล้วกับ
มูซังคิงคู่แข่งมูซังคิง
มีความคิด
มูซานคิงก็อร่อยกว่ามูซานคิงนะอร่อยกว่า
ถูกต้อง
เอาไม่
เออ
เอาลองเอาคนต่อไปชิม
อธิบายได้
ดมก่อนดมก่อน
กินดอกไม้ป่าเนี่ย
เปิดหมวกไหมอะเปิดหมวกหน่อย
กลิ่นมันอ่อนๆ
กลิ่นมันอ่อนเออกลิ่นมันอ่อนๆนะคะ
กิน วันนี้ มันยังไม่ขมเหมือนมูซังคิงแต่ว่านี่หล่นเมื่อกี้เอง
เออ ถ้าจับเนื้อมันจะนุ่มจับเนื้อมันนุ่มใครเขาชิม
เพราะว่าหาในลูกแล้วว่าพี่ ไปหาดูแต่ชิมดู มันเป็นครีมเคลือบ
เป็นครีม
ครีมเคลือบนี่ก่อนเคลือบ
เคลือบไอ
นี่ก่อน
เคลือบไอใสๆนะ
สีส้มๆนะ
รสชาติมันดีมาก ดีมากๆดีมากๆต้องชิมเอง
บอกไม่ถูกใช่ไหม
เอาคนต่อไปเอา
เออเอา
นี่บามีพี่ดำได้กิน
ผาเอา เอาผาเอา
เอาพี่เยอะก่อนเอา
นะรสชาติมันดีมากๆเลย
กัดแล้วก็ดูเนี่ย
เอาพี่สุวิทย์เอา
นุ่มละมุนมาก
เอาพี่ใจ
ได้ครับได้ครับ
กิมมี่
โอ้โหปวดแขน
กับ เดี๋ยวเอกลักษณ์ของมันคือไส้ตะกวง
ไส้กวง
เหมือนกับไ
ไอ้ของพังงาของ
อ้ฟังไอ้สาลิกา
คล้ายๆสาลิกาใช่ไหม
เออเรา
คล้ายๆสาลิกา
มันเค้กเลยนะ
เออเราจะไปพังงาเราไปกินทุเรียน
เป็นมันเลยอ่ะ
เหมือน
อ่า
สาลิกา
เค้กที่มัน
เป็น
ดูสิ
นุ่มมัน
มันเลยเหมือนกับไอ้
ก็มาดี5 ปีจะได้กินทั่วคน5 ปีมันจะเยอะตอนนี้ปลูกกันเยอะ
สังขยา เนื้อมันเหมือนกับเนื้อสังขยา
ราคามันจะ
ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่ เป็นทุเรียนแพงสุดในโลกเบอร์หนึ่ง
หลายยุ่งนะ
ลูกหนึ่งเยอะนะ
อ๋ออันนี้แพงที่สุดในโลกคือตัว
ไหนเม็ดนะ
แพงสุดในโลก
อันนี้เหรอฮะ
เป็นแพงสากลเลยคือสากลนะไม่ใช่ว่าประมูลต่างๆคือที่ขายจริงๆ